ยอโอกอโยก มออามา โยกมา ยอโอกอโยก ปอไอไป โยกไป โยกมาโยกไป บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ใบโบก ใบบัว ยอโอกอโยก ตออัวตัว โยกตัว ปอไอไป มออามา ไปมา โยกตัวไปมา ยอโอกอโยก หออัวหัว โยกหัว ยอโอกอโยก ขออาขา โยกขา โยกหัวโยกขา ยอโอกอโยก มออามา โยกมา ยอโอกอโยก ปอไอไป โยกไป โยกมาโยกไป มาอ่านพร้อมกันนะคะ โยกมาโยกไป ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป เก่งมากเลยค่ะ